กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนการเกษตรมูลค่าสูง โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนระดับพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดเป้าหมายอำเภอละ1หมู่บ้าน วันที่ 5 มกราคม 2566 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการ และแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้าน สินค้าเกษตร และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ให้กับเกษตรอำเภอ 22 แห่ง วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 อำเภอศิลาลาดจัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ และได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย ได้แก่ บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ 2 ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 1,548 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 1,350 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 87.21 จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 146 ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร 114 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 78.08 แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรได้แก่ หนองบัวดง และหนองเม็ก สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ โคพื้นบ้าน วันที่ 16 มีนาคม 2566 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอศิลาลาด คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดเวทีชุมชนในการทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน วิเคราะห์ปัญหาความต้องการ และได้จัดทำโครงการกิจกรรมภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน แผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า สินค้าหลักที่คัดเลือกได้แก่โคต้นน้ำ และมีการจัดทำโครงการเลี้ยงโคต้นน้ำคุณภาพ ในการพัฒนากระบวนการผลิตดำเนินการจัดหาโคแม่พันธุ์ จัดซื้อพันธุ์หญ้า รำ และข้าวผสมเทียม โดยมีเป้าหมาย 1. เกษตรสามารถเลี้ยงโคต้นน้ำได้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน 2. ผ่านการรับรองมาตรฐานฟาร์มที่มีระบบการป้องกันและการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมสำหรับฟาร์มโคเนื้อ 3. มีรายได้การเลี้ยงโคพื้นบ้านเพิ่มขึ้น ทั้งนี้การจัดทำโครงการกิจกรรมดังกล่าว จะถูกบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัด แผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านต่อไป